งบไม่เกินสี่หมื่น Power Amp รุ่นไหนดี ยกมา สาม รุ่น วาเทค tdk แล้วก็ First Amp Pro วาเทค อาร์ เอส แปด โอห์ม หนึ่งพันหกร้อย วัตต์ สี่ โอห์ม สองพันห้าร้อย วัตต์ สอง โอห์ม อยู่ที่ สองพัน วัตต์ Class AB
I got the
ราคาวาเทค สามหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท รุ่นที่ สอง tdk ที ดี สองหก กำลังวัตต์ แปด โอห์ม อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย วัตต์ สี่ โอห์ม อยู่ที่ ห้าพัน วัตต์
I got the
tdk ที ดี สองหก สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับผม ต่อไป First Amp Pro รุ่น เอฟ เอ็กซ์ Series แปด โอห์ม หนึ่งพันสามร้อย วัตต์ สี่ โอห์ม สองพันสองร้อย วัตต์ โหลดได้ สอง โอห์มนะครับผม สามพันสามร้อย วัตต์ Class ที ดี
I got the
First Amp Pro เอฟ เอ็กซ์ Series ราคา สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับผม ถ้าลูกค้าท่านไหนสนจิตสนใจนะครับผม ก็สามารถเข้ามาดูได้ที่ร้าน HIPPO ได้นะครับผม